สวัสดีครับ ผมช่างหม่องครับ วันนี้มาเปลี่ยนไฟให้ลูกค้านะครับผม ลูกค้าเป็นโคมโปรเจคเตอร์ครับ แต่มันไม่สว่างนะครับผม เพราะข้างในเป็นหลอดไฟครับ ถ้าอยากสว่างต้องเป็นเหมือนรถผมนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ของ Revo นะครับผม เดี๋ยวดูแสงนะครับ กลางวันยังเส้น cut off ชัดเลยครับ แต่ลูกค้าก็เลือกเป็นโคมธรรมดาครับ reflect ธรรมดาครับ โคมมือสองนะครับ เพราะว่าลูกค้ามีงบจำกัดครับ อันนี้ผมต่อสายไฟก็จะบัดกรีนะครับ หุ้มท่อหดแล้วก็เก็บสายไฟครับ อันนี้ผมติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาลองไฟกันนะครับผม อันนี้มาลองไฟครับ ผมเดินไฟไฟต่ำสูงมาเรียบร้อยครับ นี่ครับต่ำสูงต่ำสูงมาดูในรถครับผม อันนี้ผ่านฟิล์มนะผม นี่ต่ำนี่สูงต่ำสูงครับ เดี๋ยวเรามาลองมาดูไฟฉุกเฉินครับ อ่าทำงานไฟหรี่ครับผม อันนี้ประกอบเรียบร้อยครับผม ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่มารับชมรับฟังขอบคุณมากครับ